คนที่เราไม่อยากให้ฉีดนะคะจะมีดังนี้นะคะคนที่มีโรคประจำตัวที่แบบอาการยังไม่คงที่ยกตัวอย่างโรคหัวใจยังปรับยาไม่ค่อยดีเลยยังเต้นผิดจังหวะอยู่เลยเพิ่งหัวใจวายมาเมื่อไม่นานนี้เป็นโรคกำเริบมาไม่นานอันนี้เราจะบอกใจเย็นก่อนให้คุณหมอประจำตัวนะคะเช็คก่อนว่าร่างกายของเขาเนี่ยแข็งแรงพอที่จะทนรับไข้จากวัคซีนได้ไหมก็จะทำให้ปลอดภัยนะคะโรคทางระบบประสาทซึ่งรุนแรงซึ่งเป็นมาไม่นานอย่างกิลังบาเล่อย่างเงี้ยนะคะคือโรคเหล่านี้เป็นโรคที่ปกติเนี่ยถึงไม่มีวัคซีนก็เป็นเองอยู่แล้วโดยที่ว่าเป็นการตอบสนองของร่างกายของคนบางคนเหมือนแพ้ภูมิตัวเองแต่เป็นการตอบสนองต่อการติดเชื้อไวรัสหรืออะไรอย่างเงี้ยในธรรมชาติอยู่แล้วนะคะและอยู่ดีๆก็เหนี่ยวนำให้มาเกิดเหมือนแพ้ภูมิตัวเองของระบบประสาทแล้วก็เลยทำให้เกิดภาวะอ่อนแรงอะไรต่ออะไรเหล่านี้นะคะคราวนี้ถ้าเผอิญว่าเป็นโรคเหล่านี้อยู่เนี่ยเราก็กลัวว่าถ้าฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันกำเริบขึ้นมาหรืออะไรอย่างนี้โรคพวกตระกูลภูมิคุ้มกันบกพร่องต่างๆโดยเฉพาะภาวะมะเร็งภาวะโรคไตบางอย่างภาวะโรค SLE โรคพุ่มพวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เขากินยากดภูมิบางอย่างอยู่เนี่ยนะคะขอให้ปรึกษาแพทย์เพราะว่าถ้าเม็ดเลือดขาวเขายังต่ำอยู่มากหรือว่าเขาเพิ่งไปปลูกถ่ายไขกระดูกมาเหล่านี้เราต้องเว้นช่วงนะคะหรืออาจจะต้องลดยากดภูมิบางอย่างไม่งั้นร่างกายเขาจะไม่ตอบสนองต่อวัคซีนอย่างเหมาะสมนะคะคือปกติเนี่ยคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะไม่ว่าจะจากโรคอะไรหรือจากการกินยากดภูมิทุกอย่างนะคะเขาอาจจะตอบสนองต่อวัคซีนไม่ได้ดีเท่าคนปกติแต่ไม่ใช่ว่าไม่ตอบสนองเพราะฉะนั้นฉีดคุ้มกว่าไม่ฉีดอยู่แล้วแล้วก็ฉีดได้แน่นอนโรคหลอดเลือดสมองฉีดได้ไหมอันนี้ฉีดได้นะคะแต่ถ้าพวกนี้บางทีเขามีโรคความดันสูงด้วยคุมความดันที่ดีก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าถ้าความดันสูงกว่า160วันนั้นเราอย่าเพิ่งฉีดนะนั่งสบายๆให้ความดันลดก่อน <laughs> จริงๆเบาหวานเนี่ยถ้าถึงขนาดแบบใกล้ DKA อย่างเงี้ยไม่ควรแต่ถ้าหากว่าทั่วๆไปน่ะน้ำตาลสูงหน่อยก็อยากให้ฉีดเพราะว่าเบาหวานนี่คือคนเสี่ยงค่ะเวลาเป็นโควิด -19 แล้วเป็นหนักนะคะถ้าเรากินยาอะไรสักอย่างอยู่แล้วเราอาการคงที่ดีฉันก็กินเนี่ยฉันก็สบายดีชีวิตฉันไม่ได้เข้าโรงพยาบาลมานานแล้วนอกจากไปหาหมอเติมยาเฉยๆเงี้ยอย่างนี้ฉีดได้โดยส่วนใหญ่ไม่มีปัญหาคนท้องเราเนี่ยช่วงแรกๆเราจะไม่แนะนำให้ฉีดก่อนเพราะว่าตอนที่วัคซีนออกใหม่ๆเรายัง test and try ก่อนเนาะว่าในประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาทำการศึกษาที่อื่นมาแล้วเนี่ยและเอ๊ะแล้วคนไทยเราจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าปรากฏว่าเราฉีดไปเนี่ย 1.5 ล้านโดสเนี่ยก็ชิวๆไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้เราก็เริ่มแนะนำในคนท้องละเพราะคนท้องเวลาเป็นโควิด -19 เข้า ICU มากกว่าคนไม่ท้องเกือบ2เท่านะคะคือ 1.7 เท่าอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยบอกว่าคนท้องที่อายุครรภ์เกิน 12 สัปดาห์คือเข้าไตรมาส 2 เป็นต้นไปฉีดได้ถ้าอยู่ในพื้นที่ระบาดแต่ถ้าไม่อยู่ในพื้นที่ระบาดก็รอคลอดก่อนก็ดีจะได้ไม่กังวลใจ แต่ช่วงท้องไตรมาสแรกคือ 12 สัปดาห์แรกเนี่ยอย่าเพิ่งฉีดให้ป้องกันให้สวมหน้ากากไว้ก่อนเข้าไตรมาส 2 ฉีดได้เลยนะคะในพื้นที่ระบาดนะคะส่วนพื้นที่ไม่ระบาดก็รอหลังคลอดหรือหลังคลอดฉีดได้ทุกคนคนให้นมบุตรนะคะและภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นนะคะจะออกมาในน้ำนมแล้วก็ไปสู่บุตรได้ด้วยอันนี้เป็นผลการศึกษาของ mRNA วัคซีนแต่สามารถ translate มาใช้กับวัคซีนอื่นๆได้ด้วยนะคะเพราะว่าภูมิคุ้มกันที่เกิดในแม่จะออกมาในน้ำนมตลอดเวลาอยู่แล้วเพื่อให้ลูกคือจริงๆต้องบอกว่าคนที่มีโรคประจำตัวต่างๆนานานะคะยังไม่ต้องคิดมากไปหาคุณหมอประจำตัวนะคะแล้วถามว่าฉีดได้ไหมพวกนี้พวกโรคร่วมเหล่านี้ควรจะปรึกษาแพทย์